สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Baitong Little Duck จะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่ Copper Aquarium นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอมรันทาแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ร้าน Copper Aquarium จะอยู่ชั้นใต้ดินของโรงแรมอมรันทาค่ะ อยู่แถวห้วยขวางค่ะ ซอยประชาราษฎร์บำรุง 5สวยมาก มามีเหมือนมาดูหนังเลย เหมือนบ้านเจ้าหญิง เหมือนเจ้าหญิงแบบรวยๆ
ขวามือด้านล่าง
ว้าว สวย โอ้ ก่อนที่เราจะลงไปกินอาหารกัน ก็แวะถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ได้ feel หรูๆไปอีกแบบนะคะ พอเดินลงมาชั้นใต้ดินก็จะเจอกับร้าน Copper Aquarium เลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่คือการนั่งทานอาหารพร้อมดื่มด่ำบรรยากาศสวยๆ จากเหล่าปลาในตู้ปลายักษ์ค่ะ สถานที่ดูเลิศหรู แต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ในช่วงที่ใบตองมากินที่นี่มีโปรโมชั่นคนละ 990 บาท แต่ถ้าจองล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน จะลดเหลือ 875 บาทค่ะ เด็กอายุ 1-4 ปีทานฟรี อายุ 5-11 ปีคิดครึ่งราคาจากราคาปกติ ซึ่งที่นี่จะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบเมนู à la carte โดยเราจะต้องติ๊กเมนูที่ต้องการลงในกระดาษ แล้วพี่พนักงานจะจัดการให้ต่อค่ะ บอกเลยว่าแต่ละเมนูที่สั่งมาไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ อาหารทะเลมีความสด และปรุงได้รสชาติกลมกล่อม โดยปกติแล้วใบตองเป็นคนไม่กินหอยนะคะ เพราะว่าเคยกินจากที่อื่นแล้วไม่ชอบ แต่ก็พอมากินที่ร้านนี้ ได้ลองชิมไปคำหนึ่งก็หยุดกินไม่ได้อีกต่อไปเลยค่ะ ที่ใบตองชอบมากที่สุดก็จะเป็นหอยเชลล์ตัวใหญ่เนื้อนุ่มเด้งที่สำคัญสามารถสั่งเป็นเมนูได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบย่าง อบชีส ซอสครีมไวน์ขาว ซอสเนยกระเทียม ซอสญี่ปุ่น ปูก็สดเนื้อแน่น มีทั้งปูเผา ปูนึ่ง และเมนูปูชนิดอื่นๆ เมนูแซลมอนและซูชิก็เป็นอีกเมนูโปรดของใบตองเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้จะอร่อยฟินแค่ไหน เดี๋ยวไปดูใบตองกินกันค่ะ อันนี้อร่อยกว่าอันนั้น อร่อยไหม ไม่ค่อยชอบกินหอยแรง ดี
เพราะหนูไม่กินน้ำจิ้มไงต้องเอาอะไรที่มันมีรสชาติอย่างนี้ ไม่รู้จะเข้า ไม่เอาแบบปูม้าก็คือเอาป่ะหรือว่าเองจะกินตรงนี้ก่อน
กินนี้ก่อน
เราได้เอาแต่หอยแล้วก็ หอยที่ลูกชอบ
เอานี้ด้วยนะปลาหมึกอร่อยมาก
กินเห็ด สับสนไปหมดแล้วสีมันคล้ายๆกันเนี่ย ถ้าชีสจะออกเหลืองๆกว่า แต่ถ้าโดยผ่านๆมันเหมือนกันเนี่ย ก็คล้ายๆอยู่ งานทีนี้กินหอยเป็นเลยสิ ได้แค่เพาะอันนั้นอยู่ไหนละ เรากินไปแล้วมั้ง
ชอบแซลมอนอันนี้มากๆเลย เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำให้มานะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เด็ดขาดเลยนะจังนะคะ จะทำอะไรฉัน ฉันจะตีนาย ตัวอะไรอ่ะ ทำไมไม่ใช่ปลา อย่าให้ผมขึ้นไปไหม นั่นน่ะตัวนั้นอ่ะที่บินลงมาเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยมันมาใกล้ๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่ตัวอะไร
แดง
เนี่ย หอยเหรอ เนี่ยตัวเนี้ย สวัสดี เนี่ยมันทำหน้าอย่างนี้ด้วยตัวอะไรอ่ะ ว้าว ไปกินกีวี ในที่สุดก็จะได้กินกีวีครั้งแรกมัชเมลโล่ อุ้ย โอ้โห นี่ปลาจิ้ม เดี๋ยวจะจิ้มแค่ครึ่งนึงพอไม่งั้นจะหวานเกินไป
อืม
มันไม่หวานหรอก ไม่ใช่หวานเกินไปยังไม่ได้ชิมเลยยังไม่รู้เลย ไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
โอ้โห อร่อยมาก มันยังไม่ร้อนต้องใช้ มันลื่นจัง ครึ่งชิ้นก่อนนะ แตงกวาจิ้มกับช้อนนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
แตงกวา แตงกวา
กีวี
มันไม่ใช่แตงกวา มันคือกีวี
แตง
นะ
อร่อย กินเสร็จแล้วอิ่มจนพุงกางลุกไม่ไหวเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่กลายเป็นร้านโปรดของใบตองแล้วค่ะ ชอบมากๆเลย ใบตองขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปกันจนจบนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใบตองนะคะ บ๊ายบาย